ก็ครับทุกคน ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ตอนเนี้ยไม่รู้ว่านายพรานจะอยู่ป่ะ บ้านนายพรานมืดมากทุกคน โห ไม่รู้ว่าจะเจอนายพรานเปล่านะ ดูทุกคน ดูไม้กวาดก็ยังไม่มาอยู่เลยนะ เหมือนเพิ่งทำความสะอาดบ้านเสร็จนะครับผม ไม่รู้นายพรานจะอยู่ป่ะ ผมก็วันเนี้ยมีโอกาสได้มาดูทุกคน นายพรานอยู่นะครับผม นายพราน ไปด้วย
มาเลย
คน ไฟบ้านเขาก็ถูกตัดนะ ยีทอดเรีย
ยีทอดลี
คน นายพรานอยู่นะครับผม เขาบอกว่าดีขึ้นแล้วนะครับผม
ทอลี
โอ้ ทุกคน เขาบอกดีขึ้นแล้วทุกคน เอา มีอาการไอนะ มันคนเก่าเนี่ย
เนี่ย นลูมีอ่ะ
อีลูน้องมีว่า แค่คือแค่กวนนะ
คนละจุดเดินนี่
คนละจู้ แต่ว่ามันเขาคนละจู้ คน
มีวันวันมีว่ะ
โอ้ย ครับผม นอนนมูอู้ดอนนั่นด้วยหมานะ
มาช่วยเลย กินอู้บันเนี่ย
อ๋อ ตังค์ไม่มี บอกว่าตังค์ไม่มีที่จะทำไฟนะครับ
ยี่อ้อนอู้เดะ ไม่เลย ยอมมีมาดีเหรอ
ตอนนี้ผมก็ไม่มีนะ ตอนนั้นผมก็ให้นายพรานไป 500 600 กว่าบาทนะครับผม ก็ซื้อกับข้าว ก็เขาก็จะไปซื้อกับข้าวนะ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้หรอก วันนี้ก็จะมาเยี่ยมดูอาการนายพรานเฉยๆนะ
ฮะ
มาดูอาการนายพรานเฉยๆ นั่งดู ตอนนี้มืดมาก แล้วก็จะบอกให้นะ ยุงเยอะมากทุกคน
โอ้โห จุงเยอะเสะบัดเดบะ ดอดุ
กลัวนายพรานจะเป็นไข้เลือดออกเอานะ ผมก็ได้มีโอกาสได้มาหานายพรานนะทุกคน เจ้า ทนยุงเยอะมากนะครับผม ตอนที่ผมนั่งผมมาผมก็รู้ว่าแบบยุงโคตรเยอะทุกคน เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยไง เพราะตอนนี้ก็มืดแล้วไม่มีไฟนี่ยุงยิ่งเยอะเลยบอกเลย
โอ้
แล้วนั่นกันยากันยุงอุบะ
เอาแล้วมีอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ดึกแล้ว
อ๋อ นู่นดึกแล้วเหรอ
หิวจุย อีเดี๋ยวสิ อีตีเนี่ย
เว้ย
อีเดี๋ยวสิ เขาเย็น กูก็บ่พอบ่
คนนายพรานบอก มันถ้าตายก็ตายนะ บอกถ้าใครอยากอันนี้ อันนี้นะ นายพรานบอกไม่อยาก นายพรานบอกไม่อยากอยู่แล้ว เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม เขาก็แบบได้แต่คิดถึงรอเมียลูกเมียกลับมา แต่ผมก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้นะครับผม ก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้นะครับผม ก็มาดูอาการนายพรานนะ ก็เป็น ผมก็แอบเป็นห่วงนะครับผม ว่ากลัวว่านายพรานจะเป็นอะไรไป เพราะตอนนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาวันหนึ่งกับวันนี้ทุกคนผมก็เพิ่งมาถ่ายเมื่อตอนเย็นนี้นะครับผมกลัวว่าจะมืดก่อนผมก็เลยมาเพราะช่วงนี้ฝนตกเพราะไม่ค่อยออกไปถ่ายคลิปได้เลยนะครับผม
เฮ้ย
แม่หมูขอ
ฮะ
หมูมี
ดูมิวสิ จุกลี่ดาวบ่เอาไก่มาไอ้เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเห็นเอามีวิดี
อ๋อมีวิลี่ นั่นอ๋อมีวิลี่อ่ะ
เอามีเอามีมาพอดีเหรอ
อ๋อวิลี่ อ๋อเรียกว่าเรื่องเมื่อพอดีอู้ คนเขาบอกว่าเขาไปกินบ้าน
เป็น
ตากับยายมานะครับผม นั่นนะพึ่งพี่อู้
โอ้กีบบ่บางที อู้อยู่มีเอามามีป่ะ
อ๋อ อ๋อทุกคนเขาบอกว่า เขาก็แบบถ้าหิวข้าวเขาก็ไปกินข้าวบ้านตาบ้านยายนะครับผมดันในพื้นที่อูจุครับ
อู้เพ่เลย
อ๋อเขาบอกอยู่แค่ตรงนั้นนะครับผม อ๋อสิญญาลิสิญญาลิ อ๋อทุกคนผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
มันนี่ยาว่ามีป่ะมันนี่อู้อู้อู้มี
อ๋อ บางทีเขาไม่ได้กิน
กะทิเช่ที่เนี่ยป่ะ
บางทีเขาก็กินข้าวบ้างไม่กินข้าวบ้างนะทุกคนช่วงนี้แบบเขาคิดถึงลูกเมียเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม มันก็แก้ไขแบบย้อนเวลาไปอะไรไม่ได้แก้ไขไม่ได้แล้วนะครับผมก็ต้องปล่อยไปเป็นความจริงความ อันนี้ไปนะครับผมผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม
จุกลี่ดาว
ก็อย่าลืมเป็น
จุนี่นะป่ะ
จุยไปซื้อ ตอนนี้ยุงกัดนะทุกคนผมก็ไม่กล้านั่งเลยเนี่ยผมต้องยืนนะครับผมยุงกัดมาก ยุงกัดมากนะครับผมคน ตอนนี้ยุงกัดมาก ปจูแสบไปเดี๋ยวเนอะ
จุเซ่不是，你听你，你不就听见吧？ที่เอาจากมือที่เนี่ยจุเซ่บ่
เห็นคนยุงเยอะมากนะ ผมแบบไม่กล้านั่งเลยเพราะนั่งทีไรโดนยุงกัดตลอดนะ ยุงเยอะมาก ผมก็เจ็บคอนะทุกคนตื่นมาก็อยู่ที่แบบเจ็บคออยากจะไอเหมือนนายพันเลยทุกคนนายพันก็มีอาการไออยู่
เยอะสิไอ้เดี๋ยวอุ้มมือไปเนี่ย
เนี่ยโดนมูหรือปะ บ่มคอ
เนี่ยไอ้เดี๋ยวอุ้มมือ
เดี๋ยวที่หนูพูดมาปะ
ที่นะบ่ก็บอกเนี่ยไอ้เดี๋ยวอุ้มมือไอ้เดี๋ยวตี
นายพันก็พูดไม่ดีออกมานะทุกคน ผมก็นายพันก็พูดไม่ดีนะ ผมก็พูดให้ไม่ได้นะทุกคน
พอว่า
เขาบอกก็อยู่ไปก็ทรมานมาเปล่าเขาน่าอยู่ วันนี้ผมแค่มาดูอาการนายพรานนะครับ ผมก็ไม่ได้มานานหรอก ถ้ามืดอีกหน่อยผมก็จะกลับแล้ว เพราะก็ยุงเยอะมาก เดี๋ยวก่อนไปน่าจะแบบ เดี๋ยวเอาอันนี้มาฝาก เดี๋ยวเอายากันยุงอะไรมาฝากคน เดี๋ยวไปซื้อยากันยุงมาฝากด้วย
โอ้ นี่ได้บ่เนาะ ถือ ช่วยหน่อยวะ
อีไปซื้อ เดี๋ยวเอายากันยุงมาฝากนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ยุงบ้านนายพรานเยอะมาก ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับผม ทำอะไรไม่ถูกเลย ดูทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ ผมถ่ายรอบบ้านให้ดู นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะเวลานายพรานทำกับข้าวหรืออะไรนะครับ เขาก็จะมาทำตรงนี้นะครับผม นี่นะทุกคน นี่ก็เป็นห้องน้ำเขานะ ห้องน้ำอยู่นี่นะครับผม <coughs> นี่รอบบ้านนายพรานนะครับผมทุกคน ผมถ่ายให้ดู รอบบ้านนายพรานนะครับผม นายพรานก็นอนอยู่เนี่ยมืดๆ นายพรานแทนที่จะแบบมาผูกเปลนอนตรงนี้นะทุกคน เพราะตรงเนี้ยมันยังสว่างอยู่นะ <coughs> ผมก็ยังมีอาการไออยู่นะ ตื่นมาก็เจ็บคอ วันเนี้ย ผมก็นอนไปมาตั้งแต่บ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ นอนถึง 5 โมงนะทุกคน 5 โมงเย็นนะครับผม นอนถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับผม
Ida bedo.
คนดูไฟก็ไม่มานะครับผม นะ ไฟไม่ติดนะครับผม
กินอุ้ยป่ะ
อยู่จิ้วพี่วะ
แล้วพูดไง
คนน่าจะเป็นสายนี้ก็ได้นะ ใช่เหรอวะ หรือนายพรานสายผิดวะ สายผิดเปล่า
ไม่ยังบ่
อ๋อ อีหมอ อ๋อ ทุกคน นี่นะครับ สายผิดนะครับผม นี่นะครับผม นายพรานก็เสียบไฟผิดนะ เขาบอกว่า โอ้โห ทุกคน
ในเกมมันน่ะ ฮะ
เสียบสายผิดนะครับผม อันนี้ถูกแล้วมา อันนี้ก็สว่างขึ้นแล้วทุกคน ผมก็จะนั่ง ดูทุกคน ไฟสว่างที อันนี้ไปหมดเลยนะ ยุงหายหมดเลยนะครับผม ดู
ไปพูดดิ
ดูนะครับทุกคน นี่บ้านไฟนายพรานก็มานะ เขาบอกทุกคน ตอนแรกผมก็ทำไมมันมีสองสายนะ ผมก็งงๆ บอกว่าช่วงนี้เขาก็ไม่ได้จ่ายค่าไฟเลย เพราะปกตินายพรานก็อยู่แบบ ก็ไม่ได้อยู่บ้านบ่อยนะ ก็ไฟเขาก็ไม่ได้ใช้บ่อยทุกคน นายพรานก็เล่าผมฟัง เหมือนแบบเขาจะตัดที่ไหนได้ทุกคนนี่นะ เขาใช้อันนี้ผิดนะ เนี่ยปลั๊กมันมีสองปลั๊กนะ ผมไม่รู้ว่าอันไหนคืออันไหน ปะจุย
ปะจุยนะวะ
ปะจุยเยอะนะทุกคน มียุงบินอยู่นะทุกคน
เออ เอาทอลิ
โอ้ คนโล่งใจนะ ดีแล้วที่มีไฟ ผมก็เสียบไฟ ปลั๊กไฟผิดตั้งนานนะครับผม แต่นายพรานก็บอกว่าช่วงนี้เขาน่าจะตัดไฟทิ้งแล้วมั้ง เพราะว่าเขาก็อยู่ได้เพราะเขาก็ไม่ใช้ไฟแล้วทุกคน อยู่ที่ แต่ใช้ไฟจะดีกว่านะ ปลอดภัยกว่าทุกคน อยู่มืดยุงเยอะยุงกัดอะมันไม่ค่อยดีหรอก มีไฟอะดีทุกคน นะครับผม อยู่บ้านแบบมืดนี่ <coughs> มันก็ไม่ค่อยดีนะ เนี่ย หมูเนี่ย หิน โอ้ ทุกคน ยุงเยอะมาก
เออ กูคือไป คือได้บอก
อู้คือปะ เราก็เลยก็
ต้องคือได้
เออ คนเขาจะดูจงครับผม หืม
คือได้
จุยจ้า ทุกคน รูปนายพรานก็เยอะแยะเลยนะครับผม ก็นายพรานเป็นคนกะเหรี่ยงนะครับผม เพราะใส่ชุดกะเหรี่ยงนะครับผมทุกคน ผมก็ถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับผม ก็นายพรานก็ให้ไม่ห้ามถ่ายนะ ไม่ใช่เป็นลูกเมียหรือพ่อแม่ของนายพรานนะครับผม ถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับ
โอ้โห เจอ
หืม หน่อยเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผมทุกคน เริ่มมืดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว
มีเชี่ยก็ดูอีกอย่างเงี้ย โอ้ย
โอ้ สิว่า เดี๋ยวมา เดี๋ยว เฮ้ย นี่นะ ยากันยุงวะ โอ้ เดี๋ยวมาอีกที เดี๋ยวผมจะซื้อยากันยุงให้นายพรานนะครับ คือเดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก เขาบอกว่าซื้อขนมมาฝากเลยนะ โอเค
ช่วยเรียกได้ไปดอก อย่าแล้วนี่ทอเลย นี่ต่อก่อนทอเลย ทอ
คนผมก็
แล้วจูว่า
มานานไม่ได้นะทุกคนผมก็มีธุระต้องกลับไปทำต่อนะเดี๋ยวผมก็ <coughs> ไปละ อีก2-3 นาทีเดี๋ยวผมก็จะไปทุกคน นี่ทุกคนบ้านในพานก็สว่างนะมีไฟทุกคน ไฟก็สว่างนะครับทุกคน แต่แรกถ้าไม่มีไฟนะผมก็จะซื้อโคมไฟมา แบบที่เป็นชาร์จแบตนะครับผมก็จะซื้อโคมไฟมาฝากในพานนะกลัวไม่มีไฟใช้ทุกคนถ้าไม่มีไฟใช้นี่คือแบบ โอ้ลำบากมาก แถมไฟฉายในพานก็อู่อะก็ไม่มีนะครับผม
รู้มาเลย
เขาบอก แบบหายไปในป่าหมดเลยนะ ไม่รู้ตอนนี้เขาไม่ได้ออกไปล่าสัตว์แล้วไม่รู้ว่าน่าจะคงไม่ต้องเรียกว่านายพรานแล้วมั้งครับผมทุกคน เพราะว่าก็ไม่เห็นแบบไปล่าสัตว์หรือไปอะไรนั่นนะครับผม หลังจากนั้นทีพอช่วงเนี้ยก็เป็นช่วงฝนตกแหละทุกคนผมก็เข้าใจนายพรานแหละเป็นช่วงฝนตกแล้วก็แบบ อะไรนะครับผมน้ำแรงแบบข้ามน้ำไปไม่ได้นะก็ไปล่าสัตว์ไม่ได้นะครับผมผมก็เข้าใจนายพรานนะครับผม เดี๋ยวผมก็ไปแล้วเดี๋ยวก็มีเหรอ
มี คุยจุด
คนเขาบอกปวดหัวเขาจะนอนพักผ่อนละโอเคมีเดี๋ยวมีพี่นี่โอ้จุพูดได้ยังกินหรอ
จุด
มีพี่นี่
จุดละบอกมีนะเขานี่
มีพี่นี่ นายพรานก็บอกจะนอนแล้วนะครับผม เบอร์มูยี่ก่อนนี่หนึ่งก็ไป
แล้วจะไปบ้าง
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวไป คนนายพรานบอกอยากปิดไฟนะ หรือเขาไม่อยากเปิดไฟทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
คือเลือกที่นี่
อ๋อ คนผมก็ได้ปิดไฟให้นายพรานแล้วนะครับผมนายพรานบอก ว่าแบบ อยากอยู่ที่มืดๆมากกว่าผมก็เข้าใจนายพรานนะครับผม โอเค <coughs> ดูทุกคนมืดมากนะเนี่ยผมปิดไฟนะครับผม โอเคไว้เจอกันนะถ้าเกิด เดี๋ยวรอก่อนปิดคลิปเท่านี้เดี๋ยวผมก็ไปซื้อขนมเขาหิวขนมนะไปซื้อขนมแล้วก็ อะไรนะยากันยุงมาให้โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดอย่าแฮวะ
ไง
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวลากลับก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเท่านี้นะเดี๋ยวผมก็จะซื้อยากันยุงแล้วก็ อะไรนะทุกคน เรียกว่าอะไรนะยากันยุงกับขนม มาฝากนายพรานนะครับทุกคนก็ผมก็ขอตัวลากลับก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม